สวัสดีครับเพื่อนครับ สวัสดีเพื่อน มี FC ท่านหนึ่งถามผมมานะ บอกว่า วิธีการต่อฟิวส์ต่อตรง สีขาวมาจากไหน อยากให้ผมอธิบายให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ แต่ผมขอตัวก่อนนะครับ วิธีการต่อตรงอาจจะมีผลส่งให้ขดลวดเราขาดก็ได้เวลาแกนเราติดหรือขดลวดเราร้อนนะ แต่ถ้าเราไม่ต่อตรง ขดลวดตัวนี้ก็จะ ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถต่อฟิวเข้าไปได้บางขดนะ ถามว่าอันตรายไหมมันขาดนะครับขดลวดจะเสียถามมาคลิปนี้นะคลิปเนี้ย บอกว่า อยากจะต่อตรงเหมือนช่างบอกนะครับเขาดูคลิปผมนะเนี่ย ทีนี้วิธีการต่อตรงต่อยังไง สมมติว่าฟิวตัวนี้ขาดนะพัดลมไม่หมุนแล้วเราอยากใช้พัดลมต่อไม่มีตังค์ซื้อใหม่เนาะ อันนี้คือสายไฟบ้านนะนี่เส้นนี้ ผมแกะออกมาให้ดูแล้ว สายไฟบ้านสองเส้นเนาะมันเข้าไปไหนเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะเพื่อนนะ เส้นหนึ่งนะครับมันจะเข้าเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งสองสามนะครับมันจะเรียงกันไปเลยนี่เส้นนี้นะ อีกเส้นหนึ่งมันอยู่นี่นะนี่มันมาคู่กันไฟบ้าน มันจะเข้าเป็นสีขาวนะครับเข้าสีขาว ทีนี้พอถึงมันเข้ามาสีขาวแล้วนะ เดี๋ยวผมอธิบายแบบรวดรัดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับนี่ พอมันเข้ามาถึงสีขาวเสร็จนะครับ เราก็จะทำการนะครับ ต่อตรงให้มันนะครับ อันนี้คือสายคาปา ครับสายคาปามันก็จะมีของเขาสองเส้นอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ต้องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะแกะตรงนี้เพื่อ ให้มันแยกเป็นส่วนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะนี่สายคาปาออกไป ทีนี้สีขาวมันไปไหนมันมาโผล่ตรงนี้นะแล้วมันก็จะเข้าขดลวด นี่ครับเข้าไปในขดลวดเราก็เอามีดปาดปาดปื๊ด ปาดเสร็จนะครับไอ้สายสีขาวเนี่ย เนี่ยมันจะก็จะอยู่ในนี้ มันจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ห้า เส้นนะ อันนี้ผมตัดสายสีขาวมาแล้วนี่ นี่นะสีขาวก็จะต่อเข้ามาตรงนี้นี่นี่สีนี่เนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะต่องี้อยู่ เนี่ยจะต่อแบบนี้ นี่เราก็เอามีดตัดสีขาวออกปุ๊บ แล้วก็ปอกสายนะครับปอกอย่างนี้เลย ปอกสายเสร็จ สายคาปาสองเส้นไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีส้มอะไรก็ช่างมันนะครับ อ่าส่วนมากถ้าเป็นของฮาตาลีนะ จะปอกเป็นสีดำนะนี่เอาสีดำ มันจะเป็นสีแดงสีดำเนาะเราเอาเส้นสีดำเนี่ยปอกปอกให้เป็นอย่างนี้นะปอกเสร็จ แล้วก็เอาสีขาวที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ย มาพันอย่างนี้นี่นะ พันแบบนี้ นี่นะนี่พันอย่างนี้เลยพันเข้าไปเลย พันเข้าไปเลยเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเทปพันไฟนะ พันตรงนี้ไว้นะครับพันไว้อย่าให้ไฟมันถึงกัน สีขาวเส้นนี้นะครับที่เขาสงสัยว่า ให้ ต้องพันไหมต้องพันอะไรไหม จริงๆเราตัดให้ให้จำจำไว้แล้วก็ มุดไว้งี้แล้วก็ เอาเทปพันสายไฟนะครับพันพันอีกรอบหนึ่งไม่ให้มันโผล่มานะครับก็แค่นี้นะครับนี่คือการต่อตรงนะนี่ พัดลมเราก็สามารถใช้งานต่อได้ ถ้าเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนจะได้นานเลยนะครับเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนที่ผมบอกเหมือนคลิปคลิปก่อนๆหน้านู้นเนาะอันนี้คือข้อสงสัยที่เพื่อนๆ ถามมาทาง คลิปข้างบนที่ผมให้เพื่อนดูนะเขาดูคลิปแล้วเขาสงสัยว่าต่อตรงยังไง ต่อแค่นี้ครับต่อตรงง่ายมากเดี๋ยวมาลุยกันต่อในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ